โอ้
โตน มาแล้ว โจรสลัด ใส่โจรสลัดเข้าไปนะคะ ไม่ยี่นี่โจรสลัดเจ้าอยู่ซ้าย สวัสดีสงกรานต์เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ นี่
Vad var det till mig?
อ่อมไก่ใส่ดอกคูณ หลังจากที่เรากลับมาจากซอยทองหล่อเราก็จะมากิน ข้าวอาหารอีสานบ้านเฮาคือเก่าค่ะ ช้ำใจ หนีจากอีสานบ้านทุ่ง หนีเข้าเมืองกรุงหนีเรื่องยุ่งยุ่งไม่อยากพบเห็น ให้เขาทั้งสอง เรามันคนไม่สวยเราก็เลย ต้องมายืนตากแดดสังสะอยู่นี่แหละ มีอหย่างที่มันเปลี่ยนแปลงกับเจ้าของ ก็ดีกับตัวเฮาคนเพิ่นสิคอมเมนต์ว่าจั่งใดก็ ก็แล้วแต่เขาเจ้าเถอะว่า <laughs> แม่ยายนี้ก็ บ่ได้ไปนั่ง สนใจขนาดนั้นดอก แต่ว่าวันนี้ก็อ่อมไก่เป็น พื้นที่สำหรับหน้าแล่นะคะ อาหารเสี่ยงต่อใบหน้า ก็อาหาร ทำอาหารตากแดดถังแก๊ส แบบนี้แหละค่ะ ท่านผู้ชมอาชีพของแม่ค้าหน้าก็ดำ <laughs> น้องหนูนาขำมาม่าเหรอ ทำอาหารสวยแค่ไหนก็ตาม หากว่าคุณไม่ทาครีมกันแดดไม่หาหมอคลินิกหน้าเราก็จะดำหน้าแล่ก่ำพื้อ ขออนุญาตนะคะ ท่านประธานขอประท้วงค่ะ อะไรคือก่ำพื้อวื้อคะ คือก่ำพื้อวื้อจะเป็นอย่างนี้นะคะ คืออะไรก็ตามที่มันดำๆมันไม่เหมือนข้าวก่ำนะ อะไรก็ตามหน้ามืดก็มืดพื้อวื้อ หน้าดำหน้าไปฝ้าเยอะๆหน้านานาก็ก่ำพื้อวื้อเออคืออย่างนี้ค่ะ หรือแม้กระทั่งคนที่หน้าบูด ก็ จะหน้าบูดพื้อวื้ออะไรก็ตาม ที่มันดำพื้อวื้อดำคือมือ ดำพื้อวื้อดำภาวะก็คือมันเป็นอะไรที่ตอกย้ำเรา หน้าแล่หน้าดำก่ำพือวือ ก็เหมือนกับเรานี่ หน้ามันดำ หน้ามันคล้ำ <laughs> มันพือวือ กว่ามันจะฟื้นคืนชีพก็นาน คือมันสุดๆ มันลอยลึก มันลึก มันลึก ตอกย้ำ ประมาณนี้แหละค่ะ ท่านประธานค่ะ เออ ไม่ทราบว่าคุณทำกับข้าวอะไรเหรอครับ ผมก็สงสัย อ๋อ อันนี้มันจะเป็นบักโตน แล้วก็มีไก่ สักโบกนี่แหละ เอา อันนี้ไก่นี่เอามาจากอันซอยทองหล่อพุ่นเด้อค่ะ ท่านประธานกินไหมคะ อืม ก็น่าชิมดูนะ ขายถ้วยเท่าไหร่หรือแม่ค้า โอ้ย ไม่ขายหรอกค่ะ ถ้าจะซื้อมาซื้อชาเขียวแม่ค้านะคะ ชาเขียวแม่ค้าก็สามห่อห้าร้อยแปดสิบ แม่ค้าก็มีโลชั่นน้ำหอมให้ฟรีอีกหนึ่งหลอดค่ะ อยากได้ก็สนใจได้นะคะ เราจะไปกัมพูวือกันต่อไหมคะท่านประธาน ดิฉันยังเล่าเรื่องไม่เสร็จเลยค่ะ ดิฉันยังขยายความหมายไม่ได้นะคะ ขยายความหมายให้ผู้ฟังผู้ชมเนี่ย ได้เข้าใจไม่ได้นะคะ ภาษาคำว่ากัมพูวือ กัมภวะ กัมกระดอกกระเดีย แหลคักแหลเน่ ถ้าไปคักกว่านั้นเดี๋ยวมันจะลงลึก พักไว้แค่นี้ก่อนก็ได้ ผมก็รู้สึกว่าผมจะกัมพูวือเหมือนกันตอนนี้ ขออนุญาตขำนะคะ <laughs> เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกัมพูวือภาคสอง ส่วนอีเสื้อขาวๆนี่ก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ ถ้าหากว่าแก่แล้วมันรู้สึกว่าไม่ถูกสายตาของท่านก็ต้องขออภัยมาณความแก่ที่นี้ด้วยนะคะ <laughs> สวัสดีปีใหม่สงกรานต์ผู้ใดไปเล่นกุ้งไก่ไฮโล ตดไก่ป่าเต็งเรียนให้หลายๆนี่เด้ออยากไปเล่นอยู่แต่ว่าบ่ได้ไปดอกน้องหนูนะบ่อยากไปเที่ยวใส่กราบสวัสดีทุกท่านมีความสุขร่ำๆรวยๆสงกรานต์เด้อค่ะมื้อนี้แม่หนูนะก็เฮ็ดคลิปอ่อมไก่ใส่ดอกคูณลองเฮ็ดเบิ่งลองเฮ็ดเบิ่งเด้อมันบ่เป็นหยังกินได้แซ่บจุ๊บๆเอาปะ
Kör då.
โอ้ยแซ่บแซ่บพี่น้องเนี่ยอันนี้แม่หนูนะใส่ปลาแดกยายนี้สูตรส้มตำค่ะแซ่บไม่ขมปะป้าให้ป้าป้านาเห็นโยเฟกด้วยอร่อยลองชิมดูสมการดิชิมดูชิมดูชิมก่อนชิมชิม the sauce แม่ปะปะชิม the sauce คำนี้จะปิดเนี่ย people see your face
หอนรอมากเลย
ร้อนก้ม go down little bit ได้ไหมเออเออเออ <laughs> แซ่บวะ
แซ่บ
มันไม่ขมใช่ไหม not bitter ใช่ไหม
No, no bitter at all.
ไม่ดอกคูณกินได้นะคะพี่น้องจ๋าจ๋าไม่ให้ป๊าป๊าอิซาเบลอยากชิมด้วยอ่ะไม่ให้หนูชิมอ้าวเดี๋ยว
Mm.
I I can do you you ไม่รู้ว่าเป่าแบบไหนอ่าโอเคอ่ะลองชิมดูไม่เอาเอาปากชิมไม่เผ็ดไม่ร้อนเป็นไง
อืมอร่อย
อร่อยฮะ
อยากได้ขมนิดหน่อย
มันได้ขมนิดหน่อยก็ดีรสชาติขมๆเหมือนหนูชอบกินแกงขี้เหล็ก
อยากได้ขมนิด
อยากได้ขมนิดหน่อยแม่มันเนี่ยอยากได้ขมนิดหน่อยมาลาคินกถึงแล้วใส่แบบนี้ลูก
ไม่เป็นไร
มันมันพูดไปพูดมาก็คือดอกสโนนะไปแล้วนะคะ วันนี้ป้าป้านานาค่ะ
มันก็
ฝากติดตามยายนีแม่หนูนาด้วยนะคะ จุบจุบจับจับจุบจุบรักน้อยแต่รักนานๆ สวัสดีค่ะ อ่อมดอกคูณใส่อารมณ์คักย่านท่านผู้ชมบ่เชื่อว่ามันแซ่บปะนะลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะแม่หนูนาไปแล้ว สวัสดีสงกรานต์จุบจุบจับจับจุบ